ไปเอาออกอย่าไปเอาออกเอาไว้งั้นแหละสวยกระต่าย
แม่ไม่เคยคิดเลยนะคะลูกจะมีความสุขกับมันจนถึงทุกวันนี้
น้องพราวเป็นกระต่ายนะตอนนี้น่ะ
เห็นลูกสนุกบนเวทีแม่มีความสุขมาก
ไหนดูเต้นยังไงลูกดูเต้นยังไง
แต่สงสัยว่าแม่คงจะลืมไป
เต้นด้วย ทำดิ ทำดิ
ว่าความสุขของลูกคืออะไร
ไหน นี่นี่ทำด้วยเต้นนี่
แม่คะ
น้องพราวเต้นเป็นยี่ดิ
ตอนนี้แม่ อยากเห็นลูกเต้นในงานของลูกจ้ะ โอ้ แม่คะตอนนี้หนูไม่มีคู่เต้นแล้วล่ะค่ะ ไทเลอร์ขาถอนตัว แอนดรูก็บาดเจ็บ สำหรับแม่ ลูกต้องทำได้จ้ะ
<laughs> ไหนเต้น
ลูกทำทุกอย่างด้วยตัวเองมาตลอด
อ่ะยกแขนยกขาทำไง
กระต่ายมีหูสองหู
ยกแขนยกขา
แม่เชื่อว่าลูกต้องทำได้ดีแน่จ้ะ
กระต่ายตัวน้อยน้อยเอ็นไปเอ็นมา
ขอบคุณค่ะแม่
ดิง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  กระต่ายอะตัวน้อยน้อยอุ้ยอุ้ยหัวกระจึงอีจอยหัวกระจึง
หัวโล้นใครหัวโล้น ใครหัวโล้นน้องพาวหัวโล้นใช่ไหม
อีจอย เจียวกระต่ายออกใช่ไหมเอาเอากระต่ายออก
เลิกงานแล้วก็รีบ